นโยบายหนึ่งของรัฐบาลนะคะที่ก็ยังคงมีคำถามทั้งในแง่ของความเป็นธรรมกับคนในพื้นที่ความคุ้มค่าในการลงทุนไม่ได้อยู่ในนโยบายที่ใช้ในการหาเสียงแต่เป็นเรื่องที่นายกผลักดันด้วยตัวเองก็คือเรื่องของโครงการ แลนด์บริดจ์ ค่ะเมื่อไม่กี่วันมานี้มีข่าวใหญ่ว่าทุนจากจีนให้ความสนใจที่จะมาลงทุนในโครงการแต่คนในพื้นที่ยังมีคำถามอย่างมากถึงหน้าตาโครงการว่าจะเป็นอย่างไรคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติก็ได้เปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียจากโครงการนี้นะคะซึ่งมีการนำเสนอข้อมูลกันอย่างหลากหลายนอกจากการนำเสนอข้อมูลผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมและวิถีชีวิตข้อมูลนิเวศบริการจากทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ก็ถือเป็นเรื่องสำคัญที่ทุกฝ่ายอยากจะให้ศึกษาอย่างรอบด้านค่ะติดตามจากคุณสนธยาแก้วขำรายงานสดมาจากอำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพรค่ะเชิญค่ะ
ครับคุณพรวดีคุณจิรชาตาครับระหว่างเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นเรื่องโครงการแลนด์บริดจ์ซึ่งคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติจัดขึ้นที่จังหวัดระนองนั้นข้อมูลด้านระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อมที่อุดมสมบูรณ์จากเจ้าหน้าที่ด้านป่าไม้และกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งระบุว่าในพื้นที่จังหวัดระนองโดยเฉพาะพื้นที่ชีวสงวนชีวมณฑลเนื้อที่กว่า 18,000 ไร่นั้นในแต่ละปีให้นิเวศบริการกว่า 14,000 ล้านบาทครับ การสานเสวนาแบบสภากาแฟหรือเวิร์นคาเฟ่ซึ่งเปิดให้ผู้เข้าร่วมการประชุมได้แสดงความคิดเห็นอย่างเท่าเทียมและหลากหลายเป็นรูปแบบที่คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินำมาใช้ในเวทีสาธารณะเพื่อรับฟังข้อเท็จจริงและความคิดเห็นกรณีโครงการแลนด์บริดจ์ซึ่งจัดขึ้นเป็นเวทีแรกที่จังหวัดระนอง โดยมีตัวแทนภาคประชาชนชาวประมงกลุ่มคนไทยพลัดถิ่นรวมถึงส่วนราชการจากหลายหน่วยงานเข้าให้ข้อมูลกันอย่างหลากหลายโดยเฉพาะข้อมูลผลกระทบที่เกิดขึ้นจากโครงการทั้งบนบกและในทะเล ตัวแทนชาวบ้านจากพื้นที่ตำบลในวงใต้อำเภอละอุ่นจังหวัดระนองบอกว่าแม้ชุมชนจะอยู่ห่างจากเส้นทางโครงการแลนด์บริดจ์กว่า 70 กิโลเมตรแต่ก็มีความกังวลผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากโครงการเช่นกันโดยเฉพาะกรณีที่มีรายงานว่าจะมีการเข้าไปสัมปทานเหมืองหินจากพื้นที่ตำบลในวงใต้มาใช้ในโครงการแลนด์บริดจ์ซึ่งหากเกิดขึ้นจริงจะส่งผลกระทบต่อพื้นที่การเกษตรโดยเฉพาะแหล่งผลิตทุเรียนและมังคุด GI คุณภาพสูงซึ่งในแต่ละปีสร้างรายได้เกือบ 3,000 ล้านบาทครับ
กังวลก็คือ1แหล่งน้ำของเราและต้นทุเรียนต้นมังคุดต่างๆที่ กำลังทำผลผลิตให้ประเทศอย่างมหาศาลตอนนี้คือไม่ต่ำกว่าปีละ 2,000 ล้าน เพราะว่าปีนี้คาดว่าจะถึง 3,000 ล้านค่ะต่อปีนะคะทั้งมังคุดและทุเรียน สิ่งเหล่านี้มันจะหายไป เพราะว่าทุเรียนเป็นพืชที่มีความอ่อนแอมากไม่ว่าจะกระทบความร้อนหรือฝุ่นละอองหรือ อากาศที่แปรเปลี่ยนน้ำขาดน้ำอะไรพวกนี้จะทำให้เกิดโรคและตายได้
นิเวศบริการหรือผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากทรัพยากรทางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ทั้งทางตรงและทางอ้อมเป็นข้อมูลซึ่งเจ้าหน้าที่หน่วยงานด้านป่าไม้และทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนำมาเสนอในเวทีและต้องการให้มีการศึกษาผลกระทบอย่างละเอียดรอบด้านเนื่องจากเส้นทางโครงการแลนด์บริดจ์ได้พาดผ่านพื้นที่ซึ่งมีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ทั้งบนบกและในทะเลเป็นระยะทางกว่า100 กิโลเมตร โดยผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการพื้นที่ป่าชายเลนระนองสู่มรดกโลกระบุว่าพื้นที่สงวนชีวมณฑลระนองซึ่งเป็นป่าชายเลนและชายฝั่งทะเลที่อุดมสมบูรณ์ของจังหวัดระนองเนื้อที่ราว 180,000 ไร่นั้นมีระบบนิเวศบริการทั้งทางตรงและทางอ้อมอาทิเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำวัยอ่อนเป็นพื้นที่การประมงช่วยดูดซับคาร์บอนให้อากาศบริสุทธิ์รวมถึงป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งซึ่งเมื่อประเมินมูลค่าเป็นตัวเงินก็จะสูงถึงปีละกว่า 14,000 ล้านบาทครับ
นิเวศบริการในพื้นที่สงวนชีวมณฑลระนอง ซึ่งมีพื้นที่ป่าชายเลนอยู่ในนี้ประมาณ 60,000 ไร่ แล้วก็มีส่วนที่เป็นพื้นน้ำที่เป็นทะเลอยู่ด้วยนะครับ รวมในพื้นที่สงวนชีวมณฑลเนี่ยประมาณ 180,000 ไร่โดยประมาณ อันนิเวศบริการที่คิดมาเป็นมูลค่านะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 14,000 ล้านบาทโดยประมาณ อันนี้เป็นตัวเลขจากการศึกษาในปี 2566 ก็คือปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ
ด้านคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติระบุว่าการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นเนื่องจากได้รับการร้องเรียนจากประชาชนกลุ่มเปราะบางชาวประมงพื้นบ้านผู้ประกอบการท่องเที่ยวและเกษตรกรว่าเวทีรับฟังความคิดเห็นของหน่วยงานภาครัฐก่อนหน้านี้มีข้อจำกัดในการรับฟังความคิดเห็นไม่สามารถสะท้อนปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างรอบด้าน รวมถึงข้อมูลในตัวโครงการไม่หลากหลายเพียงพอมีการนำเสนอเฉพาะด้านดีแต่มุมมองด้านผลกระทบที่จะเกิดขึ้นมีค่อนข้างน้อย ซึ่งจากการเปิดเวทีในวันแรกได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์อย่างมากแต่ก็ยังมีช่องว่างเนื่องจากหน่วยงานเจ้าของโครงการคือสำนักนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรหรือสนข.รวมถึงผู้ประกอบการภาคเอกชนภาคอุตสาหกรรมในจังหวัดระนองที่เห็นด้วยต่อโครงการไม่ได้เข้าร่วมให้ข้อมูลครับ
ที่ประชุมอะค่ะก็ได้เสนอมาว่าอยากให้กสมเนี่ยได้จัดเวทีที่ให้มีทั้งหน่วยงานราชการเจ้าของโครงการ แล้วก็ทั้งนักวิชาการที่เอาข้อมูลที่มองให้รอบด้านมา ให้เห็นภาพรวมทั้งหมด ถ้าโครงการแลนด์บริดจ์เกิดเนี่ยมันจะเกิดอะไรมีท่าเรือน้ำลึก มีทางรถไฟ มีทางหลวง มีการขุดอุโมงค์มีพื้นที่นิคมอุตสาหกรรม มีพื้นที่ที่ต้องเป็นแหล่งพักมอเตอร์เวย์อย่างเงี้ยค่ะถ้าให้เห็นภาพรวมทั้งหมดเนี่ย เขาก็จะได้มองภาพออกว่าเขาจะตัดสินใจต่อเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับโครงการ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ตัวโครงการแลนด์บริดจ์มันมีหลายอื่น ซึ่งที่ประชุมเนี่ยขอให้กสมในการจัดเรื่องนี้ ซึ่งกสมก็จะต้องไป สรุปความเห็นอันนี้แล้วก็อาจจะต้องปรึกษาหารือในกสม.ทั้งคณะว่าจะมีหนังสือถึงท่านนายกรัฐมนตรีว่าขอให้อันนี้ก็คงเป็นภารกิจที่หน่วยงานรัฐหรือรัฐบาลนะต้องเป็นผู้จัดเวทีหรือเป็นเจ้าของโครงการและเป็นผู้จัดนะคะ
ส่วนข้อมูลซึ่งเป็นข้อเสนอเชิงนโยบายต่อการพัฒนาพื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะจังหวัดระนองและจังหวัดชุมพรซึ่งเป็นเส้นทางที่โครงการแลนด์บริดจ์พาดผ่านโดยตรงประชาชนที่เข้าร่วมเวทีเห็นว่าต้องการพัฒนาโดยใช้ฐานทรัพยากรวิถีชีวิตและอาชีพที่ประชาชนประกอบอยู่เป็นตัวตั้งเช่นการมีทรัพยากรสัตว์น้ำทางทะเลที่สมบูรณ์จึงควรต่อยอดเรื่องอาชีพประมงและอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับการประมงพื้นป่าและแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์เป็นฐานทรัพยากรอาชีพเกษตรโดยเฉพาะการปลูกทุเรียนจึงควรส่งเสริมต่อยอดส่งเสริมการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรให้มีมูลค่าสูงและเห็นว่าการพัฒนาด้านอุตสาหกรรมก็ควรเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพื่อให้เกิดความยั่งยืนในระยะยาว ทั้งนี้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติได้เปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับโครงการแลนด์บริดจ์ใน2จังหวัดคือจังหวัดระนองและจังหวัดชุมพรรวม3เวทีขณะนี้ก็คือเวทีที่2ในอำเภอพะโต๊ะนะครับซึ่งอยู่ระหว่างการเปิดรับฟังความคิดเห็นโดยประชาชนที่นี่ระบุว่าพวกเขามีรายได้อย่างมั่นคงจากการประกอบอาชีพเกษตรโดยเฉพาะผลผลิตทุเรียนคุณภาพสูงในแต่ละปีมีรายได้นับหมื่นล้านบาทจึงไม่ต้องการโครงการพัฒนาที่ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อมนี่เป็นบรรยากาศเวทีรับฟังความคิดเห็นเวทีที่2จากอำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพรครับคุณพรวดีคุณจิราชาตาครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ